เปลี่ยนมาดูเรื่องราวดีๆที่พิษณุโลกกันบ้างนะครับเขาทำธุรกิจโฮมสเตย์แบบแปลกแหวกแนวมากครับเอารถยนต์มาดัดแปลงเป็นห้องพักทำให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติอย่างใกล้ชิดหน้าตาเป็นอย่างไรติดตามได้ในเศรษฐกิจติดดาวครับ
ฮักคาเฟ่ฮักเขาโฮมสเตย์เป็นหนึ่งในโฮมสเตย์สุดแปลกที่จังหวัดพิษณุโลกที่คุณกิติศักดิ์ดวงปัญญาสว่างเจ้าของฮักเขาโฮมสเตย์และฮักคาเฟ่ปิ๊งไอเดียชื่นชอบของเก่าและสะสมรถเก่าจึงมีไอเดียนำของพวกนี้มาทำเป็นโฮมสเตย์ที่โอบล้อมของภูเขาหินปูนประกอบไปกับบรรยากาศที่ยังเป็นธรรมชาติมีค้างคาวโบยบินให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความสวยงาม โฮมสเตย์ที่นี่นำรถตู้4คันนำมาปรับเป็นห้องพักอย่างลงตัวมีทั้งระบบแอร์ปรับอากาศให้ผู้พักมานอนพักผ่อนอย่างสบายและปรับรถบัสเป็นห้องพักจำนวน2คันโดยรถบัสมีห้องน้ำในตัวขณะที่บ้านพักโฮมสเตย์สามารถพักได้สูงสุด19คนหรือเป็นกลุ่มคณะเล็กๆ3คน5คนก็สามารถเลือกขนาดของห้องพักได้ส่วนราคาห้องพักเริ่มต้นที่ 700-800 บาทส่วนรถตู้อยู่ที่คืนละ 1,000 บาทรถบัสราคา 1,200 บาทนอกจากนี้ยังมีกิจกรรม adventure การปีนภูเขาหินปูนซึ่งเป็นการท่องเที่ยวที่ท้าทายที่ได้รับความนิยมจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
พอเราก็เกิดไอเดียว่าความต้องการของเราอยากจะทำอะไรที่นี่ เราก็เลยมานั่งดูความต้องการในใจเราเองว่า นะเราอยากเห็นที่นี่ ถูกปรุงแต่งโดยการอะไรที่แปลกๆกับร่วมกับธรรมชาติ ส่วนหนึ่งแล้วธรรมชาติเนี่ย ทุกคนอยากได้หมด เราก็เลยจะมาอยู่กับธรรมชาติเพื่อให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติให้ได้
สำหรับลูกค้าที่มาเข้าพักและอยากทำกิจกรรมปีนภูเขาหินปูนมีส่วนลดค่าห้องพักให้เลย100 บาทหรือหากมาเที่ยวดื่มเครื่องดื่มที่ฮักคาเฟ่มีส่วนลดให้10 บาทส่วนคนชราและผู้พิการที่เดินทางมาเที่ยวชมไม่เสียค่าบริการแต่อย่างใดส่วนลูกค้าทั่วไปเก็บค่าบริการ10 บาท หากท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบใกล้ชิดธรรมชาติสามารถติดต่อจองห้องพักตามเบอร์ที่ปรากฏไว้หน้าจอได้เลยค่ะ